ชน ขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดทุกนี้ต้อง True 5G ครับ เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก n p e r ผลิตภัณฑ์ CP ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นะครับโอ้โหเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วฟ้าคำรามออกแข้งไปนะครับแล้วก็จะปล้ำในมาโดนเกี่ยวแล้วก็หักทิ้งไปอีกนะครับดูว่าจูไลมาชกในเกมตั้งรับซ้ายดูจังหวะการปั้มการมัดนี่โอ้โหฟ้าคำรามนี่เหนียวแน่นนะครับจูไลก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเรียกว่าไม่ยอมกันง่ายๆเลยครับ
ฟ้าคำรามนี่อยู่ห่างไม่ได้ครับเพราะว่าทางซ้ายจากญี่ปุ่นนี่น่ากลัวเอาแม่เกือบเสียหลักไปเหมือนกันครับจุไลซ้ายครับเอามามีศอกด้วยตอนนี้ฟ้าคำรามบอกอยู่ห่างไม่ได้ครับ พี่หนุ่ยสี่มุมเมืองบอกจับได้ตีตีตีให้ยุบให้ได้ครับยุบไม่ยุบครับ
ติดตามกันต่อเลยครับมาโอ้โหหมัดก็มาครับไฟแดงโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาฟ้าคำราม มารู้ครับอยู่วงนอกนี่อาจจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นหาเรื่องชวนทะเลาะวงในจับมาตีได้เนี่ยไปหนึ่งเข่ามาจุไล นี่ครับมากรรมการแกะแยกออกมาก่อน
โอ้โหเกมการชกนี่เร้าใจเลยนะครับนี่เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับโอ้แลกกันเจ็บๆทั้งนั้นทั้งนอกทั้งในไม่มีใครยอมใครฟ้าคำรามดูจังหวะการจับการปล้ำนี่ดูว่าแข็งแรงกว่านะครับตอนนี้มาดูว่าจูไลแข้งซ้ายที่ว่าเป็นอาวุธเด็ดยังออกไม่ได้นะครับ เดินเบียดถึงตัวนี่เหนื่อยเหมือนกันครับ
มาถ้าออกน้อยนี่หยุดฟ้าคำรามไม่อยู่ครับโอ้ฟ้าคำรามนี่ออกมายก3นี่แกเดินเอามาโดนหมัดวงในอีกแล้วครับว่าวงในนี่เหนียวหนึบลากมาตี ลากมาจากญี่ปุ่นตีว่าวงในนี่ฟ้าคำรามเริ่มโชว์แล้วนะครับ
มาตอนนี้อยู่ที่จูไลครับมาต้องหาจังหวะระยะแข้งซ้ายให้ได้ครับจังหวะระยะแข้งซ้ายโอ้โหเอาแต่ตอนนี้มาศอก มาใน ดูโอ้โหศอกก็มาครับเอ้า มาแต่ว่าในครับมาดูฟ้าคำรามได้เปรียบอยู่นิดนึงครับ แกะออกมาว่ากันต่อวงนอกนี่ครับวงนอกซ้ายฟรีคิกกันไหมซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหหลุด
เรียกว่าหลุดหลวมนี่จะโดนทันทีเหมือนกันโอ้โหฟ้าคำรามพอเดินเบียดถึงตัวเล่นเอาจูไลก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับไม่มีจังหวะที่จะออกแข้งซ้ายแล้วครับเพราะ เบียดตลอดโอ้โหพอหลุดนี่ก็โดนโต้ด้วยแข็งแรงจริงๆนะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงครับฟ้าคำราม
ไม่เว้นช่องไฟให้จูไลนี่ได้ออกตีนซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายที่ถนัดเลยนะครับ ฟ้าคำรามครับ มาเหมือนจะผ่อนเกมหน่อยครับโอ้ยซ้ายคืนไปครับ จูไลเริ่มจะตั้งหลักได้เอาวงในเข้าคีบคอมาดูจังหวะจับครับโอ้โหฟ้าคำรามจับได้ล็อกได้น่ากลัวเลยครับ
อ้าวนี่ครับหมดยกก่อนครับหมดยกฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาฟ้าคำรามก็ยังเหมือนเดิมนะครับเดินเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียววงนอกนี่ไม่สนนะครับเบียดในปล้ำในตีเข่า จูไลต้องอาศัยจังหวะออกแข้งซ้ายให้ได้นะครับออกไม่ได้นี่เหนื่อยนะครับเพราะว่าโดนถึงตัวตลอดโอ้โหดูมาตอนนี้ครบแล้วนะครับฟ้าคำรามนี่ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกจูไลซ้ายโอ้ดูว่าโดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะยุบจะย่นไปเลยครับ
นี่แหละครับนักสู้จากญี่ปุ่นครับ โอ้โหต้นเอามีหมัดนะครับ หมัดอย่างน่ากลัวนะครับจูไลแต่วงในครับยังแก้เนี่ยครับยังแก้ในของฟ้าคำรามไม่ได้ครับ เหลี่ยมการจับวิธีการจับการคล้องนี่ต้องบอกว่าเหนียวเหนียวหนึบโอ้ยมีศอกสวนไปด้วยครับ
นี่ครับมาตรงใน มาตอนนี้เหมือนกับจะหลงเวนิดหน่อยครับไฟแดงไปเข้าเกมกับไฟน้ำเงินครับหาสู้ในกัน โอ้โหนี่ครับมาฟ้าคำรามแกยังเดินเบียดเดินขู่ครับ โอ้โห วันนี้มาไม่เปิดโอกาสให้จูไลฉายแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายสวยๆเลยครับมาติดชิดในอีกแล้ว
ดูว่าโดนเข้าไปเยอะๆทำท่าจะอ่อนแรงนะครับจูไลเอาแต่ยังมีหมัดมีศอกพยายามจะงัดขึ้นมาเหมือนกันดูแล้วก็วงในนี่ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับอยู่ในช่วง1 นาทีคือยกที่ 4 เอาแล้วครับศอกเริ่มมาเหมือนกัน
โอ้อ้าวอ้าว อ้าว
มาแล้วครับศอกงัดมาแล้วครับโอ้โหแต่ว่าฟ้าคำรามก็ยังคงถึงตัวครับมัดไปเรื่อยครับ
อ้าว
เหนียวนะครับ ยังไม่เห็นบาดแผลแตกนะครับแต่ว่าโดนศอกไป3ศอกเอ้าหมัดถ้าเดินช้าก็น่ากลัวแต่พอเดินเร็วครับ โอ้ดูการจับครับวงในนี่ว่าตีคนเดียวเลยนะครับฟ้าคำราม จูไลขยับสืบเท้าเดินบ้างครับซ้ายมาไหมครับ หมัดซ้ายตีนซ้ายโอ้โหแม่แกกะเอาอยู่เลยครับ วงในกรรมการแยกครับเห็นออกอาวุธกันไม่ได้
มีเวลาอีกประมาณ40วิของยกที่4ครับ นี่ครับมาประเภทหัวใจพละกำลังนี่ยังเหลือเฟืออยู่ครับเต็มถังอยู่ครับแต่ว่า มาเป็นฝ่ายน้ำเงินครับฟ้าคำรามใช้ลูกถนัดแล้วครับวงในมาเริ่มจะคุมเกมแล้วนะครับ นี่ครับมาดีครับน้ำเงินคุมเกมเพราะฉะนั้นอาจจะเปิดช่องนะครับพี่อาลีเปิดช่องให้แดง
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จูไหลก็พยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกนะครับตอนนี้เพราะว่าวงในนี่รู้ว่าเป็นรองชัดเจนนะเดินช้านี่ก็โดนด้วยนะครับเบียดเข้าไปเอาแล้วก็ไปปล้ำเองนะครับไหนนี่เป็นรองนะครับแต่ว่าไปท้ามวยเข่าอย่างฟ้าคำรามครับ
ช่วงปลายยก4หมดยก4ครับ
จำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายในช่วงพักยกทางคุณเคลูกพระบาทนะครับก็บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียว โอ้แต่ว่าฟ้าคำรามนี่มาชิงเดินก่อนไม่ถอยเอาจูไลก็ยังพยายามนะครับมีฮึดนะครับโอ้ยการคอ เบียดเข้าไปนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็โดนปล้ำเอาไว้เลยครับฟ้าคำรามดูว่าจะคุมเกมเผาเวลาไปเรื่อยแล้วไม่ประมาทแล้วครับ
ก็ถือว่ายังเป็นของแข็งสำหรับนัก muaythai นะครับวงในหมัดเวียงไปครับจูไลหมัดเวียงไปครับ นี่สายเลือดนักสู้เลยนะครับเป็นหลานชายของอีเซโอวันชัยมวยดัง มวยญี่ปุ่นมาดังในเมืองไทยหลายต่อหลายคนนะครับ ปัจจุบันก็มีอีเซวอวันชัยไคโตะวอวันชัยครับ เวลายังเหลือนะครับตอนนี้นี่น่าจะเปลี่ยนเป็นมวยสากลแล้วครับต่อยหมัดอย่างเดียวครับ โดนไปเหมือนกันนะครับฟ้าคำรามครับแหมเดินได้ดีๆถ้าถอยนี่อาจจะมีเสียวครับ
อ้าวมาอย่าลืมมวยมันวันศุกร์ครับคู่แรกมาสถานการณ์ปั่นป่วนทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นตอนนี้จุไล นี่ครับแรกสายเอ้าโอ้โห
เริ่มจะมีหมัดมีศอกมาแล้วนะครับโอ้โหโดนเข้าไปทำท่าวูบวาบให้ท่านรองนี่ทำท่ามีหวังนะครับส่วนนั้นต่อนั้นก็เสียววูบวาบไปเหมือนกันเอาเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งเบียดเข้าไปสายยาวๆแย่เข้าไปโอ้โหต้องล็อกเอาไว้เลยครับ
หมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราหมัดซ้ายหมัดเดียวนี่1 ล้านบาทแตกมาแล้วเราก็ทำให้เห็นมาแล้วนะครับมวยมันวันศุกร์ พยายามจะต่อยหมัดเอาล็อกไว้ก่อนเลยนะครับฟ้าคำราม โอ้โหคู่นี้นี่แม่ได้บิดยันวินาทีสุดท้ายครับเหลืออีก1 นาทีเศษครับโดนไม่โดนครับจุไลโดนไม่โดนซ้ายโดน โดนไม่โดนครับ
นี่ครับมาฟ้าคำรามผ่อนเกมปุ๊บโดนเลยครับโอ้โห อ่ะนี่ครับมาผ่อนเกมได้แต่ว่าต้องละเอียดนะครับ เพราะว่านี่ครับมาจูไลยังหนักแรงอยู่ครับอาวุธของเขา โอ้โห วันนี้นี่ ปกติไฟแดงนี่สร้างชื่อเสียงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับถือว่าเป็นมวยดังของญี่ปุ่นเลยนะครับ มาไฟนี้นี่มาสร้างเสริมประสบการณ์ครับกระดูกมวยที่เวทีมาตรฐานที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับ แต่ว่าโชว์ฟอร์มได้ประทับใจเลยครับตอนนี้แพ้ชนะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถือว่าสอบผ่านเลยครับจุไล
เรียกว่าหัวใจนะสอบผ่านนะครับ ต้องปรับปรุงวงในนะครับต้องเสริมความแข็งแรงอีกนิดนึงแต่ว่าถึงวินาทีนี้ก็พยายามจะเบียดไม่ยอมง่ายๆนะครับเรียกว่าระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่โอ้ยังลุยตลอดโอ้มั่นใจแล้วฟ้าคำรามดูสวมหมวกกันน็อกแน่นไม่ประมาทครับเอาละครับครบ5ยกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
เดี๋ยวมาดูการชูมือนะครับ กางเกงสีแดงนี่มาจากญี่ปุ่นเลยครับจุไลวอวันชัยครับมากับพี่เคนอนักศิลป์นะครับพรุ่งนี้พี่เคจัดมวยด้วยนะครับที่ค่ายนอนักศิลป์ครับ ส่วนน้ำเงินนี่ฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ มวยมันวันศุกร์คู่แรกไม่เคยสร้างความผิดหวังจริงๆครับ สุดท้ายท้ายสุดไปที่ฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองครับชนะนักสู้จากญี่ปุ่นไปได้นะครับนี่คือ